ใครคิดขึ้นมาเองไม่มีไม่มีอยู่จริง ถ้าใครบอกฉันคิดขึ้นมาเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาไปหาเพื่อน เพื่อนที่ตอนนี้น่าจะรอนั่งรออยู่ที่อื่นใช่เขาอาจจะอยู่ใต้บ้านเราก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพาไปหา อาจจะอยากแบบมีเพื่อนเยอะขึ้น อยากมีเพื่อนเยอะขึ้นใช่ไหมไปเลย คนที่กล้าถามเลยเนี่ยแสดงว่าเขายังเขายังไม่อยากทำงานให้เราเราก็ต้องเราก็ต้องทำให้เขาจะยอมเราก่อนใช่เอาล่ะสวัสดีครับอยากจะเข้ามาในบริษัทของเราหรือเปล่าบริษัทเรามีข้าวให้กินสามมื้อสามเวลาสามมื้อสามเวลานี่ไม่ใช่ต่อวันนะครับต่อเดือน เลี้ยงดูอย่างด้วยส้นตีนและส้นเท้าด้วยส้นตีนและส้นมือนะครับเลี้ยงดูอย่างดีแน่นอน ถ้าเลี้ยงดูไม่ดีก็สามารถ complain ได้เลยนะครับแล้วท่านก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะแย่ลง <laughs> คนคนไม่น่าทำงานให้บังอาจว่าแกแกบังอาจมากบังอาจมาบอกว่าไม่กล้าไม่น่าทำงานให้ข้าอย่างนั้นเหรอข้าจะทำยังไงดีเนี่ยกับพวกที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งน่ะเราจะไม่ไล่ออกจะไม่ไล่ออกเดี๋ยวเราไม่เราก็ต้องตะล่อมเขาให้เข้ามา บริษัทเรามีดีหลายอย่างมาก ก็คือเงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวบริษัทมีความเป็นกังวลว่าท่านจะเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพราะฉะนั้นเงินเดือนเนี่ยทางบริษัทจะเก็บไว้ให้นะคะ จะเก็บไว้ให้แต่ว่าถ้าจะถอนเงินออกมาเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำใบอนุญาตกันยาวหน่อยสักประมาณสิบสองหน้าเขียนรายงานมาก็อาจจะได้ไปสักสิบยี่สิบบาทอะไรเงี้ย